ใช้เงินเราชนะผ่านบัตรคนจนอย่างไร มาดูวิธีการใช้เงินเราชนะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน จ่ายร้านธงฟ้าคนละครึ่งได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง เปิดขั้นตอนวิธีการใช้เงิน โครงการเราชนะสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ซึ่งเงินจะเข้าครั้งแรก วันศุกร์ที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้ หรือว่าวันพรุ่งนี้ครับ จ่ายร้านธงฟ้าคนละครึ่งได้ ใช้เงินเราชนะผ่านบัตรคนจนอย่างไร มาทำความเข้าใจกันเลยนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมมารับชมต่อได้กันภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสารคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐออนไลน์สำหรับกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ซึ่งไม่ต้องลงทะเบียนผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม จะได้รับวงเงินช่วยเหลือตลอดระยะเวลาโครงการเราชนะ ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน วันพรุ่งนี้เป็นวันรับเงินเราชนะผ่านบัตรคนจนงวดแรก ซึ่งจะได้รับตามเกณฑ์ หกร้อยเจ็ดสิบห้า บาทถึง เจ็ดร้อย บาท ทั้งนี้จะได้รับเงินเป็นรายสัปดาห์ ต่อเนื่อง แปด สัปดาห์ทุกๆวันศุกร์ จนกว่าจะครบจำนวนเงิน เจ็ดพัน บาท โดยในจำนวนเงิน เจ็ดพัน บาทนี้จะรวมจำนวนเงิน เจ็ดร้อย หรือ แปดร้อย บาท ที่ได้รับอยู่แล้วในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนต่อเดือนสำหรับการรับเงินโครงการเราชนะทางกระทรวงการคลัง กรมบัญชีกลาง จะทำการโอนเงิน จ่ายเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ระยะเวลาใช้จ่าย ใช้จ่ายได้จนถึงตลอดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สามารถไปใช้จ่ายเราชนะ ผ่านร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการดังต่อไปนี้ ร้านค้าธงฟ้า กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน สามารถชำระค่าสินค้าบริการ ได้ผ่านเครื่อง อี ดี ซี ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง และโครงการเราชนะ บริการขนส่งสาธารณะได้แก่ ขสมก บขส รถไฟ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที และรถไฟฟ้า แอร์พอร์ต ยกเว้นเครื่องบินเป็นต้น สำหรับขั้นตอนของร้านธงฟ้า รับสิทธิ์เราชนะผ่านเครื่อง อี ดี ซี เพียงแค่ สี่ ขั้นตอนมีดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง กด หนึ่ง ชำระบัตรสวัสดิการ ขั้นตอนที่สอง กด สอง สิทธิ์เราชนะ ขั้นตอนที่สาม สอดบัตร รูดบัตร หรือกดเลขบัตร และขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ระบุจำนวนเงินและกด Enter เพียงแค่ สี่ ขั้นตอนก็สามารถใช้จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนได้แล้วนะครับ และขั้นตอนของร้านค้าที่มีแอปถุงเงิน ทั้งร้านธงฟ้า ร้านคนละครึ่ง ร้านเราชนะ รับสิทธิ์เราชนะ มีเพียง หก ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เข้าแอปถุงเงิน เลือกเมนูเราชนะ ขั้นตอนที่สอง กดเลือกบัตรสวัสดิการ ขั้นตอนที่สาม สแกนบัตรสวัสดิการผ่านแอป ขั้นตอนที่สี่ ระบุจำนวนเงิน ขั้นตอนที่ห้า กดยืนยันชำระเงิน และขั้นตอนที่หก ขั้นตอนสุดท้าย กดรหัสพินหกหลักของผู้ที่ถือบัตร หรือสแกนหน้าของผู้ที่ถือบัตร เพียงแค่ หก ขั้นตอนนี้ ก็สามารถใช้จ่ายผ่านบัตรคนจนได้แล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันต่อด้วยนะครับ กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างได้เลย และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ